สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เป็นเจ้านายที่ได้เสด็จหัวเมืองต่างๆทั่วประเทศเพื่อตรวจงานราชการ แต่สิ่งที่พระองค์ได้ทรงนำกลับมาไม่ใช่แค่เรื่องงานราชการเท่านั้น แต่ยังให้คุณประโยชน์ในเรื่องอื่นๆมากมาย ซึ่งสะท้อนถึงพระอัจฉริยภาพ พระปรีชาสามารถของพระองค์ได้เป็นอย่างดี ในตอนนี้เราอยากจะพาทุกคนตามรอยมาเล่าเรื่องการเสด็จไปยังที่ต่างๆ ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ไปตามรอยของพระองค์เพื่อทราบถึงเรื่องราวของสถานที่ต่างๆ รวมถึงเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจ ในรายการตามรอยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ โดยในวันนี้ขอเสนอตอนตามรอยสมเด็จเสด็จมณฑลเพชรบูรณ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมรายการตามรอยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพในวันนี้นะคะ สำหรับในตอนนี้เนี่ยเราก็จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสด็จตรวจราชการยังมณฑลเพชรบูรณ์ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากนักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์และก็โบราณคดีมานั่งอยู่กับเราแล้วนะคะกราบสวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ดรรุ่งโรจน์พิรมอนุกูลนะคะ ได้มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็อยากจะมารับฟังความรู้จากอาจารย์นะคะ เกี่ยวกับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ที่ท่านได้เสด็จไปตรวจราชการยังมณฑลเพชรบูรณ์นะคะ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางอาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนกับยุคสมัยของเราในปัจจุบันนี้นะคะ อยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าสมเด็จท่านแล้วก็ผู้ติดตามข้าราชการที่ตามเสด็จในครั้งเนี่ยในครั้งนั้นเนี่ยได้เสด็จไปที่ไหนบ้าง การเดินทางเป็นอย่างไร แล้วก็อยากจะทราบเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในยุคสมัยนั้นนะคะ
สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จขึ้นตรวจราชการมณฑลเพชรบูรณ์นะครับ ตั้งแต่ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คือตอนนั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลสยามเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องการปักปันดินแดนนะครับกับฝรั่งเศสอาณานิคมฝรั่งเศสมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแต่เดิมเนี่ยนะครับมณฑลเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับก็จะมีเมืองใหญ่นะครับคือเมืองลมและเมืองเพชรบูรณ์ ทีนี้ปรากฏว่าพอตอนหลังเนี่ยนะครับเอ่อมันมีเมื่อมีการปันดินแดนเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องมีการเสด็จตรวจและก็มีการตรวจการมณฑลเพชรบูรณ์ด้วยสาเหตุใหญ่ของมณฑลเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับคือว่ามันเป็นมณฑลที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะไปในยุคนั้นเพราะว่ากลัวเรื่องเอ่อเรื่องความไข้ก็คือเรื่องความไม่สบายเกิดขึ้นสมเด็จกรมพระยาเสด็จไปนะครับครั้งนั้นเนี่ยพระองค์ก็มีบันทึกแล้วก็มีการ ตีพิมพ์ในสมัยหลังนะครับภายหลังจากการเสด็จกลับมาแล้วเนี่ย ประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ ก็บอกว่าการไปมณฑลเพชรบูรณ์เนี่ยไปได้หลายทาง นะครับแต่พระองค์เนี่ยเลือกที่จะเสด็จนะครับเริ่มต้นทางเรือไปลงที่พิจิตรที่บางมูลนาคนะครับซึ่งกรมเด็จกรมพระยาดำรงเนี่ยก็บอกว่าในแต่ก่อนเนี่ยเรียกบางขี้นาค นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับจึงเดินตัดเขาไปลงที่เมืองหล่มเกิดหล่มเก่าหล่มสักแถวนั้นเกิดขึ้นใน พระนิพนธ์ของสมเด็จท่านเนี่ยนะครับก็ทำให้เราทราบว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนเมืองพิจิตรนะครับเขา ติดมีแดนติดกับเพชรบูรณ์ก็ตามแต่เขาก็ไม่อยากจะไปเมืองเพชรบูรณ์เหตุผลเพราะว่าเขากลัวเรื่องเอ่อ โรคไข้ป่าเกิดขึ้นนะครับซึ่งสมเด็จท่านก็รับสั่งเองว่าก็ต้องมีการผ่านยาควินินกันนะครับในตอนเสด็จไปถึงที่นั่นด้วยเพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้รวมถึงไอร้อนรวมถึงไอร้อนที่เกิดขึ้นจากแดดทั้งหลายเกิดขึ้นเพราะว่าตัวเมืองเพชรบูรณ์นั้นเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ใน หุบเขาสองเมืองเพชรบูรณ์ตะวันตกและเพชรบูรณ์ตะวันออก นะครับขณะเดียวกันคนแถบอำเภอแถบเมืองหล่มสักตอนนี้เป็นเมืองหล่มสักอยู่นะครับก็ ไม่อยากจะมาเมืองพิจิตรนะครับทั้งที่เดินข้ามมาแค่สองวันก็ถึงเหตุผลเพราะว่าคนนั้นคุ้นเคยกับภูมิประเทศ แบบเมืองเพชรบูรณ์ เพราะฉะนั้นพอจะลงมาพิจิตรซึ่งมันใกล้ลำน้ำต้องนั่งเรือคนแถบเพชรบูรณ์ก็ไม่อยากจะมาเกิดขึ้น เส้นทางของสมเด็จกรมพระยาดำรงเส้นทางนี้นะครับ ก็จะคล้ายคลึงกันกับเส้นทางของเอ่อจอมพลป.พิบูลสงครามที่ตอนนั้นจอมพลป.พิบูลสงครามนั่งรถไฟไปถึงตะพานหินแล้วก็นั่งตัด เทือกเขาเพชรบูรณ์ตะวันตกนะครับไปที่ตัวจังหวัดเพชรบูรณ์ในปัจจุบันสมเด็จกรมพระยาดำรงนะครับก็มีการเสด็จตรวจมณฑลหล่ม นะครับหล่มเก่า นะครับเมืองหล่มเก่านะครับเมืองหล่มเก่าก็คือเมืองรุม ในจารึกของพ่อขุนรามคำแหง สมเด็จกรมพระยาดำรงเนี่ยนะครับได้มีการแทรก นิทาน ว่าถามว่าทำไมถึงมีชื่อเมืองหล่ม นะครับเพราะว่าก็ชาวบ้านก็ว่าครั้งหนึ่งนะครับ ตัว พระพุทธเจ้าแผงฤทธิ์นะครับทำให้ ตัวพญานาคนั้นเนี่ยนะครับแพ้แพ้และแผ่นดินนั้นยุบลงไป จึงเรียกว่าเมืองหล่ม นะครับตรงนี้ ทีนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงถ้ามีการรับสั่งพูดว่า แถบเมืองหล่มนั้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นเขตของศรีสัตนาคณหุตนะครับซึ่งถ้าเราวันนี้เราไปที่อำเภอหล่มเก่าเองเนี่ยเราก็พบว่ามีร่องรอยของศิลปกรรมแบบล้านช้างเกิดขึ้นนะครับ พระองค์ก็เสด็จจากเมืองหล่มเก่า นะครับมาที่หล่มสัก เมืองหล่มสักก็คืออำเภอหล่มสักในปัจจุบัน นะครับก็เป็นเมืองสมเด็จท่านรับสั่งว่าเป็นเมืองที่เกิดขึ้นในช่วงรัชกาลที่สามอันนี้ถ้าเกิดทุกท่านเคยไปที่ หล่มเก่าและหล่มสักจะพบว่าตัวหล่ม โบราณวัตถุรุ่นเก่าวัดรุ่นเก่าอยู่ที่หล่มเก่าหมดนะครับตัวหล่มสักนั้นไม่มีไม่มีอะไรเก่าแต่ตัวอำเภอหล่มสักเนี่ยนะครับสมเด็จท่านว่าเป็นเมืองเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ดีไม่ดีอาจจะใหญ่กว่าเมืองเพชรบูรณ์ นะครับ ถ้าเกิดทุกวันนี้ทุกท่านไปที่อำเภอเดินทางไปที่ตัวอำเภอเมืองเพชรบูรณ์และตัวอำเภอ หล่มสักเนี่ยจะพบว่าตัวอำเภอเมืองหล่มสักกับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เนี่ย ขนาดเนี่ยพอๆกันนะครับพอๆกันมากอำเภอเมืองหล่มสักเนี่ยเป็นอำเภอใหญ่ อยู่นะครับถ้าพิจารณาจากร้านทองที่อยู่ในตลาดเนี่ยก็พอๆกับร้านทองที่อยู่ในแถบอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ นะครับรวมถึงกับมีย่านการค้าขนาดใหญ่เกิดขึ้น สมเด็จกรมพระยาดำรงพูดถึงลำน้ำป่าสัก นะครับแล้วก็พระองค์ก็ ล่องตามลำน้ำป่าสัก ทีนี้ลำน้ำป่าสักเนี่ยเป็นลำน้ำที่มันคดเคี้ยวนะครับแล้วก็แคบเพราะฉะนั้นขนาดเรือก็เป็นเรือลำขนาดเล็ก นะครับในระหว่างทางเสด็จนั้นเนี่ยนะครับก็มีบันทึกว่ามีทั้งสองข้างทางมันเต็มไปด้วยป่าคือเราต้องคิดเมื่อ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ก็คือเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นป่าดงดิบอยู่มีไม้ซุงไม้ขอน ขวางกั้นบางทีก็ต้อง ยกไม้ไม่ได้ก็ต้องเอายกเรือแทนนะครับเพื่อ ข้ามไม้ขอนนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นสมเด็จกรมดำรง บอกว่ารับสั่งว่าในคนที่ตามไปด้วยนั้นเนี่ยนะครับ บางทีก็บอกว่านั่งอยู่ในเรือลำเล็กๆนอนเหยียดไปเหยียดมามันเหมือนเหมือน นอนอยู่ในโรงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นบางที ผู้ตามเสด็จก็เลยอ่ะไม่รู้ทำอะไรเอามาช่วยแจวเรือด้วย นะครับจนถึง เมืองวิเชียรบุรีเกิดขึ้น การเสด็จเมืองเพชรบูรณ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงเนี่ยนะครับ ครั้งนั้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งทาง ประวัติศาสตร์และโบราณคดีเพราะพระองค์นั้นนะครับได้พบเมืองศรีเทพเกิดขึ้น ในการเสด็จเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับนอกจากปรากฏอยู่ในพระนิพนธ์ เที่ยวที่ต่างๆภาคสามใช่ไหมฮะภาคสาม
ภาคสามค่ะ เที่ยวมณฑลเพชรบูรณ์
ภาคสาม เที่ยวมณฑลเพชรบูรณ์ ยังมีปรากฏอยู่ในเรื่องนิทานโบราณคดี นะครับซึ่งพระองค์ก็พระนิพนธ์ในบั้นปลายชีวิตแล้ว นะครับของพระองค์ก็รับสั่งว่าครั้งนั้นเนี่ยตั้งใจที่จะไปตรวจก็เหตุผลหนึ่งก็คือว่า พระปรางหรือปราสาทหินเนี่ยนะครับมีที่เมืองลพบุรี นะครับมีที่พิมาย แล้วก็พบไปไกลถึงสุโขทัย เพราะฉะนั้นนะครับผลจึงทำให้พระองค์ก็สงสัยว่าเพชรบูรณ์นั้นเนี่ยอยู่ตรงกึ่งกลางมันจะมีไหมเกิดขึ้น นะครับพระองค์นะครับจึงได้ตามหาว่า มีเมืองเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเมืองศรีเทพ นะครับซึ่งปัจจุบันก็คืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ที่เพิ่งได้รับมรดกโลกไปนะครับ เมื่อสองปีก่อนนะครับก็พบว่าอยู่ระหว่างอยู่ในลำน้ำสักเนี่ยนะครับเพราะว่าหมายที่เชิญข่าวสวรรคตพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สองเนี่ยนะครับ พูดถึงว่า อยู่เมืองศรีเทพเนี่ยอยู่แถววิเชียรบุรีต่างๆว่าไป พระองค์ไปถึงเมืองศรีเทพนะครับแล้วก็ได้มีการค้นพบ โบราณวัตถุมากมายเกิดขึ้น ในเรื่อง เที่ยวที่ต่างๆภาคสามเนี่ย พระองค์ ก็ แบ่งชั้นวัฒนธรรมจากเมืองศรีเมืองศรีเทพ จากการสังเกตด้วย การลงสนามนะครับ ว่าเมืองศรีเทพมีสองระยะระยะหนึ่งก็คือพบปราสาทหินรุ่นเดียวกับปราสาทพิมายพนมวันต่อไปก็เมืองร้างนะครับแล้วต่อมาก็เป็นเมืองที่สร้างขึ้นในสมัยของพ่อขุนรามนะครับ อันนี้เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่า กรอบทฤษฎีทางโบราณคดีรุ่นนั้นเนี่ยนะครับคือ ยังไงก็ต้องเริ่มต้นที่สุโขทัยเกิดขึ้น นะครับและการต้องให้เมืองร้างเนี่ยเพราะว่า มันต้องทำมันต้องให้ ความเป็นขอบนั้นหมดไปเกิดขึ้นนะครับแล้วรัฐไทยจึงเกิดขึ้นมา สมเด็จกรมพระยาดำรงเสด็จเมืองศรีเทพครั้งนั้นเนี่ย ในเอกสารพระยังมันยังไม่มีการตีพิมพ์เอกสารใดๆเกิดขึ้น นะครับแต่เรื่องของการ พบเมืองศรีเทพ ในการเสด็จมณฑลเพชรบูรณ์ครั้งนั้นเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นข่าว ถ้าปัจจุบันถ้าคง อาจจะออกโหนกระแส นะครับ <laughs> สมเด็จกรมพระยาคงต้องออกโทรทัศน์นะเพราะเป็นการค้นพบครั้งใหญ่เกิดขึ้น เพราะว่าบรูเน่เดลาจองกีแย นะครับซึ่งเป็นอุปทูตของฝรั่งเศสประจำอยู่ที่กรุงเทพ ลาจองกีแยเนี่ยนะครับท่านได้สำรวจนะครับโบราณสถาน ในแถบของวัฒนธรรมเขมรเนี่ยนะครับในแถบลุ่มแม่น้ำมูลเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากลำน้ำมูลลำน้ำชี รวมถึงมาถึงเมืองลพบุรี ราจองกีแยถึงขนาด เดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์ที่วังจันทร์เกษม นะครับแล้วไปชมโบราณวัตถุที่สมเด็จกรมพระยาดำรงชะลอลงมาจากเมืองศรีเทพเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าทำไมถึงต้องไปชมเพราะเหตุผลเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ย ลาจองกีแอลาจองกีแยเองก็เหมือนลึกๆจะเหมือนอาจจะมองว่าศรีเทพนั้นน่ะเก่ากว่าเขมรเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นนะครับโบราณวัตถุที่ได้มาจากเมืองศรีเทพเนี่ยนะครับ พอถึงตอนหลังเนี่ย ศาสตราจารย์จอร์จเซเดสหรือที่เราเรียกว่าจอร์จเซเดเนี่ย ถึงขนาดบอกเลยว่าอาจจะเก่ากว่าฟูนันด้วยซ้ำเกิดขึ้น นะครับ การเสด็จไปเมืองมณฑลเพชรบูรณ์ครั้งนั้นเนี่ยนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าพระองค์เป็นผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเมืองศรีเทพ เพียงผู้เดียวในขณะนั้นนะครับในขณะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ดอกเตอร์คอริสเวลนะครับต้องการที่จะทำการศึกษาเมืองศรีเทพ ก่อนที่จะ คอริสเวลจะไปที่เมืองศรีเทพนั้นเนี่ยก็ได้ไปหาสมเด็จไปเฝ้าสมเด็จกรมพระยาดำรง ที่เมืองปีนัง นะครับแล้วก็จากนั้นจึงขึ้นไปที่ ตัวเมืองศรีเทพเกิดขึ้นนะครับพอคอริสเวลนะครับเจอ เมืองศรีเทพได้มีการตีพิมพ์เผยแพร่ ใน journal นะครับ ของรัฐบาลอังกฤษนะฮะ ปรากฏว่ามันก็มีข่าวใน บ้านเราว่าทำไมฝรั่งเจอแล้วไม่กรมศิลป์ไม่รู้จัก หาความรู้ชุดนี้นะครับอาจารย์ตรียมาตยกุลนะครับก็ ข้าราชการผู้ใหญ่ของกรม นะครับ ซึ่งเสียชีวิตไปนานแล้วนะครับครั้งนั้นยังเป็นได้เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยอยู่ก็ได้ออกข่าวนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย สมเด็จกรมพระยาดำรงเนี่ยเคยเคยเสด็จเมืองศรีเทพ มาตั้งนานแล้วเกิดขึ้นนะครับตรงนี้ พระองค์ จากเมืองศรีเทพมาทางวิเชียรบุรีพระองค์ก็ได้เจอกับผู้ว่า ผู้ว่าราชการเจ้าเมืองวิเชียรบุรีเก่า นะครับแล้วก็ได้ข้อมูลศรีเทพแล้วเสร็จแล้วจึงลงเสด็จลงมาที่ ปากเพียวนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย อำเภอเมืองสระบุรีนั้นเนี่ยนะครับย้ายมาอยู่ที่ปากเพียวเพราะว่าต้องรับกับสถานีรถไฟแต่เดิมอำเภอเมืองของสระบุรีนั้นอยู่แถวเสาไห้ หลังจากนั้นพระองค์จึงเสด็จ โดยรถไฟเข้าพระนครเกิดขึ้น นะครับการเสด็จเมืองเพชรบูรณ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงนั้นเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นแค่ เมืองจากเพชรบูรณ์มันเหมือนมณฑลเป็น เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ เพราะฉะนั้นก็คือได้แต่ตามลายทางเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะถามว่า รายละเอียดของตัวเมืองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะขนาดนักแต่มันจะไปสำคัญตรงที่ว่าการพบเมืองศรีเทพเกิดขึ้นนะครับตรงนี้
ค่ะทีนี้ก็คืออยากจะเรียนถามอาจารย์อีกนิดนึงนะคะในประเด็นสำคัญก็คือหลังจากที่พระองค์เนี่ยได้เสด็จตรวจราชการแล้วเนี่ยเอ่อที่มณฑลเพชรบูรณ์แล้วเอ่อได้มีผลเอ่อส่งผลต่อการปฏิรูปการปกครองอย่างไรบ้างคะในเวลาต่อมา
คือมณฑลเพชรบูรณ์เนี่ยผมเข้าใจว่า พระองค์เสด็จไปแล้วเนี่ยนะครับก็ คงเห็นว่าด้วยจากภูมิศาสตร์ของตัวเมืองตัวเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรไป ได้มากกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมณฑลก็ยังคงเป็นมณฑลเพชรบูรณ์อยู่ตลอดมา มณฑลเพชรบูรณ์เหมือนจะต้องถูกยุบนะครับเมื่อตอน ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองเล็กน้อย นะครับเพราะว่า มันไม่สามารถพัฒนาไม่มันเป็นเหมือนการพยายามยุบหน่วยงาน นะครับแล้วเมืองก็มีอยู่แค่พูดง่ายๆมณฑลปัจจุบันปัจจุบันก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นก็ ครั้งนั้นก็ ตัวก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับยกเว้นแต่ว่าข้อมูลที่ราชสำนักรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวมณฑลเพชรบูรณ์มากขึ้น คืออันนี้ผมต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบก่อนนะครับว่า สมเด็จกรมพระยาดำรงเนี่ยข้อมูลที่เราอ่านกันในเที่ยวที่ต่างๆภาคต่างๆกันเกิดขึ้นเนี่ยคือข้อมูลที่มีการผ่านการ ตรวจสอบและชำระเกิดขึ้น นะครับข้อมูลลึกซึ้งเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการในทั้งนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องไปตามอ่านในหอจดหมายเหตุว่าครั้งนั้นเนี่ยมี ผู้ว่าเป็นยังไงระบบศาลเป็นยังไงเกิดขึ้นนะครับตรงนี้ สมตัวสมเด็จกรมพระยาดำรงเสด็จตรวจราชการมณฑลเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ท่านผู้ชม เอ่อเวลาอ่าน งานพระนิพนธ์พวกนี้ แม้ว่า ทฤษฎีทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์ อาจจะ มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับเพราะว่า หลักฐานที่มันค้นพบใหม่เกิดขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ท่านผู้ชม พิจารณาทบทวนคือ เส้นทางการเสด็จของสมเด็จกรมพระยาดำรงเนี่ย เป็นเส้น ซึ่งปัจจุบันเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนโบราณเนี่ย เวลาไปเมืองนี้ต่อเมืองนั้นจะไปยังไงการคมนาคมไปยังไงเกิดขึ้น เราจำเป็นต้องดูจากเส้นทางของสมเด็จกรมพระยาดำรงเพราะว่าไอ้ช่องเขาพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่หนึ่งคือ จากภาคกลางขึ้นเพชรบูรณ์ไปทางไหนได้บ้าง และถ้าจากอีสานจะไปเพชรบูรณ์ไปทางไหนได้บ้างสมเด็จกรมพระยาดำรงมีอธิบายแล้วตรงนี้เกิดขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งพูดถึงช่องเขาจากอีสานจะลงมามาช่องไหนยังไง สภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน สมเด็จกรมพระยาดำรงก็มีการบันทึก แต่เพียงแต่ว่าท่านเสด็จตรวจในฐานะเสนาบดี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นลักษณะการตรวจคนละการมองภาพชุมชนคนละแบบกับนักมนุษยวิทยาที่ไปลงถึงชีวิตไปอยู่กินกับชาวบ้านเขาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอย่างน้อยนะครับพระองค์ก็คงจะได้พบกับกลุ่มมูลนายรุ่นเก่า ของมณฑลเพชรบูรณ์ นะครับจะถามว่าชาวบ้านเป็นยังไงอันนี้อันเรื่องนี้ก็ต้องต้องยอมรับว่าตอบลำบากเพราะว่าเราก็ ระบบราชการนะครับคงเสนาบดีคงไม่ลงไปถามชาวบ้านก็คือต้องถามกับตัวมูลนายข้าราชการรุ่นเก่าในเขตมณฑลเพชรบูรณ์เกิดขึ้นนะครับที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องเล่าที่เหล่ามูลนาย เล่าถวายเสด็จเสนาบดีนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะมันเป็นเรื่องนิทานที่เป็นความทรงจำที่ตกค้างกันอยู่มาบางเรื่องเนี่ยมันลืมไปเรียบร้อยแล้วเกิดขึ้นนะครับตรงนี้
จากการที่เราได้รับฟังอาจารย์เล่าเกี่ยวกับเรื่องราวการเสด็จตรวจมณฑลเพชรบูรณ์ไปนะคะ ถ้าใครได้ศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะทราบกันดีว่าสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยเป็นยุคสมัยที่มีการปฏิรูปประเทศในทุกๆด้าน โดยเฉพาะในในด้านของการปฏิรูปการปกครองหัวเมืองเนี่ยชนชั้นนำสยามได้เรียนรู้แบบแผนการจัดการรัฐสมัยใหม่จากมหาอำนาจตะวันตกค่ะ ได้มีการเดินทางสำรวจรวบรวมบันทึกข้อมูล แล้วก็รวมทั้งทำความเข้าใจสภาพท้องถิ่นผ่านการตรวจราชการอย่างเหมาะสมค่ะ เจ้านายที่ทรงมีบทบาทสำคัญก็คือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนั่นเองนะคะ ในการเสด็จตรวจราชการของพระองค์เนี่ยพระองค์ได้มีจุดมุ่งหมายหลักสำคัญในฐานะที่ทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยก็คือการปกครองหัวเมือง แต่ความสนใจส่วนพระองค์ก็คืออ่าทรงใช้เวลาว่างระหว่างการเสด็จประพาสด้วยการทรงอ่านและนิพนธ์หนังสือขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันระหว่างการตรวจราชการพระองค์ก็ก็ได้ทรงใช้เวลาในการสอบถามข้อมูลกับกรมการข้าราชการท้องถิ่น ชาวบ้านแล้วก็พระสงฆ์อีกด้วยค่ะ ผลจากการตรวจราชการนะคะก็จะนำไปสู่การรวบรวมหลักฐานทางด้านโบราณคดีและประวัติศาสตร์ค่ะค่ะสำหรับในวันนี้นะคะสำนักหอสมุดแห่งชาติก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์รุ่งโรจน์ ภิรมย์อนุกูลเป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านได้มาเล่าความรู้ให้เราได้ทราบถึงพระกรณียกิจอันสำคัญของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่มีแก่สยามประเทศนะคะวันนี้สำนักหอสมุดแห่งชาติต้องขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ